ดวงรวยล่ำซำ 4 ราศี ชีวิตก้าวเข้าสู่เส้นชัย ความรวยบังเกิด ทรัพย์สินเพิ่มพูน รวยจัดเต็ม 1. ราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ โอกาสดีๆ มิตรภาพดีๆ กำลังจะก่อให้เกิดความสำเร็จ ช่วงนี้มีสิทธิ์พลิกฟื้น ชะตาเปลี่ยนแปลงแบบสุดขั้ว จากที่ต้องเจอกับเรื่องร้ายแรง หลังจากนี้จะได้พบเจอกับความสุขและความสำเร็จแทน ชีวิตจะใช้ง่ายขึ้น คุณจะพบเจอกับทางออกที่ดี มีแต่ข่าวดีเข้ามาในชีวิต 2. ชาวราศีกุม ราศีกุม โอกาสดีๆในการก่อร่างสร้างตัวมาถึงแล้ว สื่อให้ถึงว่าการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดกำลังจะเกิดจากคุณ เร่งขวนขวายหาความรู้ จะทำให้คุณนั้นประสบพบเจอกับความสำเร็จ เงินทองจะไหลมาเทมามากยิ่งขึ้น 3. ราศีตุล ชาวราศีตุลนั้น การงานของคุณ หากใครกำลังจะหางานใหม่ที่ถูกใจ จะสามารถหางานได้ในฝัน หรือมีโอกาสประสบความสำเร็จทางด้านการงาน ซึ่งเรียกได้ว่างานโดดเด่นมาก มีโอกาสที่จะสร้างรายได้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ ช่วงนี้จะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามาเรื่อยๆ มีโอกาสรุ่นรวยสายฟ้าแลบ สุดท้ายนี้ ชาวราศีกรกฎ ราศีกรกฎจะค้นพบช่องทางในการสร้างรายได้ใหม่ โดยเฉพาะหากใครที่ทำงานออนไลน์ จะมีชื่อเสียงโด่งดัง มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้น ความร่ำรวยจะมาเยือนอย่างไม่ขาดสาย จะมีเงินก้อนใหม่เข้ามา มีกินมีใช้ หนี้สินลดน้อยลง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ